สวัสดีครับ กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา และเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชน เพื่อเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงบริการการแพทย์เฉพาะทาง โดยเป็นการออกหน่วยแพทย์ในรูปแบบของจิตอาสาในช่วงวันหยุดราชการ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้บริการตั้งแต่การคัดกรอง ตรวจรักษาโรคที่เป็นปัญหาความเจ็บป่วยที่สำคัญของประชาชนในพื้นที่ สร้างความสุขและกำลังใจให้กับประชาชนไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน ในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ณ โรงพยาบาลผักไห่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเราได้จัดคลินิกบริการทั้งสิ้น 15 คลินิก ซึ่งในแต่ละคลินิกบริการก็จะประกอบด้วยการตรวจคัดกรอง การให้ความรู้แก่ประชาชน การตรวจรักษา และรวมถึงการส่งต่อประชาชนเพื่อให้ได้รับการรักษาต่อเนื่องต่อไป และนี่เป็นสิ่งดีๆ ที่เกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจจากทุกภาคส่วน เพื่อคนไทยมีสุขภาพดีทั่วหน้า แล้วพบกันครับ